เป็นเรียกว่าเป็นงานแดงเดือดครั้งแรกที่ทาง Jazz จัดนะครับเออพอดีทาง Jazz เนี่ยได้ลิขสิทธิ์ของ Premier League นะครับหกฤดูกาลแล้วก็อันนี้เป็นฤดูกาลแรก เราก็เลยจัดงานครั้งนี้นะครับ คิดว่าเอ่อเราคงมีงานทุกๆปีนะครับ แล้วก็เอ่อคงจัดให้ยิ่งใหญ่ขึ้นทุกๆปีด้วยนะครับ
ครับอ่าก็สำหรับผมเองก็เราเราเห็น passion แล้วกัน แล้วก็พลังของ community แฟนบอลในประเทศไทยนะครับ เราก็เลยอยากให้อ่ามีงานนี้เกิดขึ้นเพื่อสร้างประสบการณ์ การเชียร์บอลที่สนุกยิ่งใหญ่มากกว่าการเชียร์อยู่ที่บ้านแล้วกันนะครับ
เรียกว่าทางแจ๊สนี่ได้ลิขสิทธิ์มา ยังมีแนวทางที่ว่าจะจัดคู่อื่นด้วยไหมครับ
ก็คิดคิดว่าคงจัดนะครับ เพราะว่าอย่างคราวที่แล้วก็จัดแมนยูกับอาร์เซนอลไปนะครับ เราคงหารูปแบบที่ทำให้เอ่อแฟนของแต่ละทีมเนี่ยเข้ามาสามารถมีส่วนร่วมกับการรับชมได้นะครับ
แล้วความพิเศษของงานวันนี้มีอะไรบ้างครับ จากสปอนเซอร์ที่ผู้ร่วมรายการที่สนับสนุนด้วยครับ
ก็เอ่อดูจากเสื้อพวกผมนะครับ <laughs> ก็ก็คงเห็นว่าเอ่อจะมีแฟนบอลนะครับที่มี passion เชียร์ทั้งทีม ลิเวอร์พูลแล้วก็ทางด้านแมนยูด้วยนะครับ ก็คิดว่าคงเป็นเรื่องความสนุกเอ่อที่เราจะได้เจอในงานวันนี้นะครับ แล้วก็มีสปอนเซอร์อีกมากมายนะครับที่มาร่วมเปิดบูธในงานด้วยนะครับ
จริงๆ วันนี้เรามีคอนเสิร์ตด้วยนะครับของ F Hero แล้วก็น้องๆวง
ใช่
Thanks จาก อ่า อี ทู ไนน์ Music นะครับ ก็ช่วยสร้างบรรยากาศให้การเชียร์บอลครั้งนี้สนุกมากยิ่งขึ้นไปอีกครับ
เรียกว่ามีมีการพากย์สดๆกันด้วยใช่ไหมฮะ
อ่าใช่ครับใช่ครับ
ใช่ครับ
เรียกว่าแบบมีทั้งแบบทีมพากย์ที่เชี่ยวชาญแล้วก็กองเชียร์เต็มที่นะครับวันนี้
ครับวันนี้เราก็มีคนพากย์สดสองท่านเนาะมีแฟนบอลทั้งสองทีมคอยพากย์กันก็รอชมความความสนุกแล้วกันนะครับว่าว่าจะเป็นยังไงบ้างวันนี้ครับ
แล้วจริงๆท่านท่านเชียร์ทีมไหนครับหรือว่าตามเสื้อเลยครับ
ตามเสื้อเลยครับ
อัพเสื้อครับ
<laughs> เชียร์เต็มที่ครับ
แต่แต่ยังไงก็คือรักกัน
รักกันครับ รักกันครับรักกันแต่วันนี้ก็ขออนุญาตเชียร์ทีมรักอย่างเต็มที่ก่อนแล้วกันนะครับ
<laughs> ครับ อ่า
ครับแล้ววันนี้อยากจะขอบคุณผู้สนับสนุนรายการยังไงดีไหมครับสปอนเซอร์
ครับก็เอ่อต้องขอบพระคุณสปอนเซอร์ทุกท่านนะครับที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นการเอ่อ เริ่มฤดูกาลไปกับทางด้านแจ๊สนะครับ คิดว่าเดี๋ยวเราคงอยู่กันนานๆ หก ปีนะครับ ก็หวังว่าเราจะมีสิ่งดีๆให้กับผู้รับชมนะครับ แล้วก็เอ่อ subscriber ของ MONOMAX ตลอด หก ฤดูกาลเลยนะครับ
ครับ
เรียกว่าแบบแพ็กเกจในการดูฟุตบอลราคาเท่าไหร่อะไรยังไงบ้างนะครับ
ก็ตอนนี้แพ็กเกจหลักนะครับก็เอ่อเป็นเดือนละ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นรายปีก็คือ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ อันนี้ก็ยังเป็นแพ็กเกจหลักของเราอยู่ครับ
เรียกว่าท่านไหนที่ไม่สามารถมาร่วมงานในวันนี้ก็สามารถดูที่ช่อง MONOMAX ได้
ใช่ครับ สามารถดูดูที่เอ่อแพลตฟอร์ม MONOMAX ได้เลยนะครับ
ครับเอาฝากเชิญชวน พูดถึงงานวันนี้นิดนึงครับเชิญครับ
ก็
เชิญชวน
ขอเชิญชวนแล้วกันนะครับ แฟนบอลไม่ว่าจะทีมไหนนะครับ เข้ามาร่วมกิจกรรมของเราในครั้งนี้หรือครั้งต่อๆไปก็รอติดตามได้นะครับ ก็รับรองได้ว่าจะเป็นประสบการณ์ที่สนุกยิ่งใหญ่ แล้วก็มีกิจกรรมมากมายรวมถึงคอนเสิร์ตนะครับ ให้ให้ได้รับชมกันนะครับ
ครับโอเคขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ ครับ
ภาพนิ่งนิดนึงครับ
ภาพนิ่ง ต้องมีแบบชกมวยกันบ้าง
ช่วย
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณ